คนแจวแจวแจวช้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนเจ้าแจวเรือจะไปซื้อ แจวเรือจะไปซื้อ
จะได้ครับ
ไปซื้อผ้า
ไป
ขอเชิญไอ้โบบ้า
เสื้อสีฟ้าลุกขึ้นช่วยแจ
อ้าวแต่สีฟ้าครับ
แจวแจวช้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจว แจวแจวช้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อ แจวเรือจะไปซื้อ ใส่เรือจะไปซื้อ
ซื้อข้าว
ซื้อข้าวอ่ะแจวเรือจะไปซื้อข้าวขอเชิญ
ใส่เสื้อสีขาว ลุกขึ้นช่วยแจว
แจวแจวถึงยามที่ไหล ถึงคนแจว
แจวแจว
ถึงน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อ แจวเรือจะไปซื้อปูนแจวเรือจะไปซื้อปูนขอเชิญคนขวัญทูล ลุกขึ้นช่วยแจว แจวแจวจำจิตน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจว แจวแจวจำจิตน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อ แจวเรือจะไปซื้อ เสือเนี่ย ไม่รู้กัน กันวงไง
ดีมาก กันโมง
แจวเรือจะไปซื้อ
เดี๋ยว
ดูว่าให้ให้โอกาสตัวเองได้เสือนะ
เสือได้คือไก่กิน
ไม่ต้อง
ชื่อชากาหลง
จากาหลง
เรือเต้น
ขอเชิญคนที่แก่แล้วไม่ลง แจวแจวจำจิตน้ำนิ่งไหลลึกลึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อ แจวเรือไปซื้อชายยิ้ม แจวเรือไปซื้อชาย
ใช่ไหมล่ะจ้ายิ้มมา
จากการลงไปเลย
ใช่มาแล้ว
ชายยิ้มชายลงเยอะแล้ว
เป็นการช่วยเหมือน
เอกาจะยิ้มเนี่ย
มาชากาลง
มันจะช่วยเดี๋ยวคนไม่ได้นักก้าวเธออย่างไม่ ไปได้ดี ไปได้ช่วยคนเลยด้วยจากขาลง มันฟิน
ซื้อสตอ
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไว ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไว ลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้พัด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 ทุกคนจับคู่กันสามคนครับ
จับคู่ด้วยเหรอสามคน
จับคู่กันสามคนค่ะ
โอ้ย
ขอให้ทุกคนจับขี้เป็นสามคนครับ
อย่าไปจะจับกี้แล้วนะ
สามคนเนาะ
จับจับจับเป็นเกียร์ของสามคน
จะเป็นขี้เนาะ
อาจจะ
ตอนนี้คนกันทุนถึงไหม
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกลุกขึ้น
ยกขึ้นนี่นี่นี่
ยกขึ้นหน่อยเนาะ
ยกขึ้น
เข้ามาข้างใน
นะครับเดี๋ยวขอให้
นะครับ
ทุกคน นะครับทุกคู่นะครับจับคู่กัน จับจับคู่คนสองคนจับคู่สองคนจับมือด้วยกันจับมือกันไว้
เอาสองคนนะครับจับมือกันไว้สองคนนะครับมันมันคู่นี้นะครับ
จับมือกันไว้สองคน อ่า
คู่นี้อ่าออกมา
อ่า ไอ้คู่นี้เหมือนคู่นี้
อ่าเอาให้เหมือนคู่นี้
อ่า ถ้าเข้าเข้าไปอยู่ท่าใน
อ่า
นะ
ให้มีคนอยู่ท่าในนะ
อยู่ท่าปลาในนะขอเชิญโบบ้าบ้าที่นั่งเงินมาช่วยเลนะใครทำผิดจับมันเลย
มา มามาช่วยจับผิดด้วยนะครับ
อ่า
อ่าฟังก่อนนะครับกติกาของเรานะครับ
กติกาขั้นตอนแรกข้อที่หนึ่งนะครับขอให้คนที่จับคู่ยกมือขึ้นสูงๆนะครับข้อแรก
อ่า ไม่ไม่ต้องออกมาคนที่อยู่ข้างในครับ
ไม่ต้องออกมานะครับ
แล้วคนที่อยู่ข้างในนะครับหายใจ
ยกมือสูงๆนะครับ
หายใจแรงๆนะครับ
นะครับ
เพราะพวกนี้ยังไม่ได้อาบน้ำ
อ่า
นี่คนอื่นไม่ใจกับพื้นแรง
แล้วคนนี้เขาให้ดุมรักเรครับไม่ใช่ดุมนม อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวนะครับคนที่จับเป็นคู่นะครับ
เอามือลงครับเอามือลง
จะเป็นรัง รัง รังของกระรอก
มาจับรังจับรังไงนี่ไม่ใช่จับรังไง
ไม่คนที่จับกันเป็นคู่ครับคือรังไม่ใช่จับรังอย่างนั้น
ไอเข้มชอบลาวเลย
คนที่อยู่เป็นคู่นะครับคือรังของกระรอกนะครับคนที่อยู่ด้านในคือกระรอกนะครับเอาฟังถ้าพี่บอกว่า กระรอกเปลี่ยนรังให้กระรอกวิ่งหารังใหม่นะครับ ให้กระรอกวิ่ง
คือเคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้วพี่ได้ว่าไม่ต้องอธิบายแล้ว
เห็นได้เลยใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยว
แล้วคณะกรรมการจับตาเรียกกันนะครับคนไหนพุทธจะมองมาเลยนะครับ อ่าถ้าว่าได้ยินคำว่ารังเปลี่ยนกระรอกให้กระรอกอยู่กับตีแล้วรังวิ่งหน้ากระรอกเอง
อ่าถ้าร่างแตกให้ร่างไปอ่ะหูไหม
นะ
ร่างแตกนะ
ถ้าว่ารังมือรุดนั้นไปหาหูไหม
ไม่ใช่ อืม อืม ปั้นรู้อันนี้
เดี๋ยวใส่ตัวมันคือนะที่นี่ลุงร้องชอบตัวอยู่แล้ว เอาเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
อ่ะ
อ๋อ
โอเค
กระรอกเป็นรัง
ก็เปลี่ยนร่าง
กระรอกเป็นรังกระรอกเป็นรัง
เรียนแล้ว
กระรอกเปลี่ยนรัง
ร่างเปลี่ยนกันรอก
อย่าช่วยกันโอ้โอ้
อ่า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 จับไปเลยจับไป
โอ้ มาแน่เลย เดี๋ยวแต่เราไม่จะต้องร้อง
อ่าอ่า อีไปจับ
เดี๋ยว
กองนะ
พี่เจน
ฮะ
ที่ได้กันเลย
อ่า
นู่นอยู่ดู
ไม่เล่
เดินลงร้องอยู่
ตุ๊กกี้อยู่นี่ตะคน
พวกเราพวกเรา มึงยังไม่
อ่ะ
กระรอกเป็นรัง
กระรอกเปลี่ยนร่าง
กระรอกเป็นรัง เดี๋ยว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 
เรื่องสองร่างเปลี่ยนกระรอก
โอ้โหโอ้
กระรอกเปลี่ยนร่าง
กระรอก ได้ได้ได้ลุงร้องกันเลยนี่
กระรอกเปลี่ยนร่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระรอกเปลี่ยนร่าง รังเปลี่ยนกระรอก แม่มามาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเราได้เราได้มาแล้วอ่า อะไรจับมาเลยจับคน จับคนไปกองไปไปกองไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับมากันที่